สองเหตุผลที่หนูกับเพื่อนและญาติญาติๆเมื่อมีปัญหาฝ้ามักเลือกใช้ครีม Kasumi Abera ผลิตภัณฑ์ไฮโซของญี่ปุ่น เพื่อขจัดฝ้า แต่ทำไมถึงไม่ยอมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ประการแรก Kasumi Abera ของญี่ปุ่น ช่วยขจัดฝ้าได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพหลังจากใช้เพียงไม่กี่สัปดาห์ คนที่เป็นฝ้ามาหลายปีแล้ว ใช้มาหลายวิธีแต่ไม่ดีขึ้น หลังจากใช้ Kasumi Abera เพียงไม่กี่สัปดาห์ ฝ้าทั้งหมดรวมทั้งฝ้าฝังลึกจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ผิวดูขาวขึ้น เรียบเนียนขึ้น แถมริ้วรอยก็หายไป หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หนูรู้สึกได้เลยว่าผิวของหนูขาวขึ้น และอ่อนกว่าวัย แถมมีประสิทธิภาพ และประหยัดกว่าการทำสปามากกว่า ประการที่ สอง Kasumi Abera มีส่วนผสมสมุนไพรอันล้ำค่า เช่น เห็ดหลินจือแดง โสม และสาหร่ายสีแดง ดังนั้นจึงปลอดภัย และมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง เห็ดหลินจือแดงเพียงอย่างเดียว มีสารออกฤทธิ์มากกว่า สี่ร้อย ชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรงกว่าวิตามิน อี ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เท่า ดังนั้น Kasumi Abera จึงช่วยขจัดฝ้าได้ดีกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นหลายเท่า